อ่ะโอเคมาครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของผู้ปั่นกับใครเพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ <laughs> ก็ วันนี้มาด้วยทุน 1,800 ในรอบ Lucky Time นะครับ ก็อย่าลืมนะ ใครที่ได้รับรางวัลนะครับ ไปดูในเพจนะครับผม ประกาศไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตขอโทษทุกคนก่อนนะครับที่ได้ คือผมพลาดนิดนึงผมประกาศช้าไป1วันนะครับเนื่องจากผมเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนึงครับ มาเราไปหน้าผีนะครับ auto ไปก่อนเลย30ครั้งครับ คือเกมนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับประมาณสัก1สัปดาห์ได้มั้ง เนาะเดี๋ยวมาดูว่ามันยังแตกให้เราหรือเปล่านะครับมันมาในช่วงเวลา Lucky Time รอบแรกนะครับ10 โมงนะผมแจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเป็นเกมทีเด็ดเกมหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวดูว่า มันจะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่า เนาะ ก็ กิจกรรมดีๆนะครับที่ผมได้ทำไปนั่นครับใครที่ อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมกันอีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้นะแล้วก็ไปถูกใจเพจนะครับเพจ Facebook ของผมนะครับผู้พันก๊อบ Channel นะจ๊ะเร็วๆนี้ก็จะกลับมา ทำกิจกรรมกันอีกนะครับเพื่อนๆครับ เนาะเรา ไม่ใช่ว่าจะมาเล่นให้ดูอย่างเดียวนะครับเรามี สมนาคุณให้กับ เพื่อนๆนะครับที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เราอยู่ตลอดนะครับโอ้ย เบ็ดสูงเป็นเรื่องปกตินะครับที่เวลามันแตกมาแต่ละครั้งมันจะได้กำไรเยอะหน่อยเนาะ อันนี้เราเข้าใจได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูที่อินโฟของเกมแล้วกันนะครับ แล้วก็น้าผีไม่สามารถซื้อฟรีสปินได้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะมือใหม่หัดขับอะไรประมาณนี้ครับ ก็ยัง หาที่ซื้อฟรีสปินใช่ไหม <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วทำไมวันนี้หน้ากูดำจังวะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เชื่อหมดแล้ว30รอบ เหลือ 1,300 ไปต่อนะครับไปต่อนะเราหวังว่าเราจะเข้าฟรีสปินนะครับไปเบ็ด30แล้วกันนะไปที่หมุน50รอบ โอ้โหว้าวยาวมาดิ มา สวย คอมโบมา ขอให้มันเข้าฟรีสปินบ้างเถอะนะ เอ้ยแต่ scatter ไม่ค่อยมาเลยนะตอนนี้ นะครับ โอ้ยเข้าแล้ว <laughs> ไปครับเริ่มไปเลย12หมุนนะครับสำหรับเกม Wild Bandito นะ หรือว่าเกมหน้าผีเฮ้ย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 เย็ดพอมันไม่เข้า มาดิ มาดิ scatter มา2แล้วเพื่อนคำนวณต่อ อย่างเทพ แหม มา ลูกเจแตกวาย ลูกเจแตกวาย ปั๊บลูกเคมา ลูกเจไหลๆสวยสวยสวยได้ไงมันไม่จ่ายต่อ <laughs> เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเอ้ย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 อย่างเงียบเอ้ยอย่างเงียบ ขอหน่อย ขอหน่อย มา เจมาตกคิวหน่อยดิโอ้ไม่มีแล้วเห็นตัวเจมาแต่ไกลเลยนะครับคือเกมนี้มัน ไม่ต้องลุ้นเยอะนะเพราะว่าเห็นไหมด้านบนมันจะมีขอบตัวสัญลักษณ์อยู่นะครับว่ามันจะตกอะไรมาเห็นไหม <laughs> เนาะต่อไปก็เป็นลูกคิวนะครับเรายาวไปเลยตกมา <laughs> แต่ถ้าเป็นเกมอื่นเราจะไม่รู้นะครับเพราะว่าเราไม่เห็นขอบมันนะ เฮ้ยอย่าหมุนนานเพื่อน โอ้โหไม่หมุนนานเพื่ออะไรวะ จบไปครับฟรีสปิน bet 30โอ้ได้600กว่าบาทน้อยนะน้อยหนัดน้อยหนัด รู้จักไหมคำว่าน้อยหนัด ไปกันต่อนะครับอีก20หมุนของ auto นี้นะ คิวทั้งแผง คิวทั้งแผงโอ้โหตัวอะไรเพื่อน โอ้โหตัวอะไรเพื่อน โอ้โห แตกนอกดีกว่าเข้าฟรีสปินอีกมึงคิดดู 1,770 บาทครับ โอ้โห โอ้โห สุด วับ เย็ดเก เงียบกิบมา bet 50ครับเอา50ครั้งแล้วกัน5 5 25น่าจะพออยู่ นะครับเพราะว่ามันมีคำนวณคืนมาให้เราด้วยนะ เอาดิวาย2แถวดอกนี้เพื่อนเท่าไหร่140แหม่งน้อยนิด อุ้ยลูกแสงลูกแสง โอ้ยลูกเจ อุ้ยแต่มัน ได้น้อยแต่ว่า <laughs> ได้มาน้อยนะดูเดี๋ยวได้22 บาทโอ้ยมาลูกแสงตัวนี้300ครับมันครับต่อย187 บาท scatter เข้ามาดิเพื่อนเพื่อนครับแม่งเอ้ย bet 50โก ก็เริ่มไปเลย ฟ้า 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 โอ้ยเฮีย โอ้ย ไอ้น้าผี แม่งเอ้ยกว่าจะมาสักคำนวณหนึ่ง โอ้ยได้22 บาทนะครับตัวคูณยังไม่ขึ้นเลยคิดดู เนี่ยครับ lucky time ต่อให้เป็นช่วงเวลาดีๆยังไงก็ตามเพื่อนๆครับไอ้คำนวณจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ยมันอยู่ที่เกมนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ lucky time ของเรานะ lucky time ของเราคือมันจะมี feature สามารถเข้าฟรีสปินแบบนี้ได้ง่ายกว่าช่วงเวลาปกติอื่นๆนะครับ <coughs> มาหน่อย มาหน่อย 1,080 บาทเพื่อนครับโอ้โหขนาดลูกเจนะเนี่ย ตัวคูณมันเริ่มเยอะนะครับลูกเอมา480เพื่อน แยโด ไอ้แยโด 1,827 บาท มาต่อมาต่อ เอาโอ้ต่อเหี้ยอะไรไม่มีแล้ว <laughs> ผมนึกว่ายังเหลืออีกหมุนนึงไง ไปต่อนะครับอีก37หมุนปล่อยไหลไป โอ้โหถือว่ายังน้อยอยู่นะครับสำหรับเบ็ด50นะได้มาแค่ 1,800 ไม่ถึงแบบ 4-5,000 เลย เนาะ แสดงว่าเกมนี้ ยังจ่ายได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับคือที่ควรจ่ายดีกว่านะ <laughs> กูเล่นมุกอะไรของกูวะ โอ้ยไหลยาวๆเลยอ่ะ เอ้ย scatter 2ตัว เอ้ย scatter มาอ่ะ ถึงไหมถึงไหมเพื่อน เอาโหเรียบร้อยครับเข้า bet 50กินนิ่มๆไปก่อน มาเข้าอีกรอบนึงครับ มันต้องได้บ้างดีนะ มันต้องได้เลยนะ เนี่ยมันยังว่าวแบบหมุนฟรีอ่ะหมุนฟรีไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ขอ scatter 1ตัวครับเพื่อ แตกในไปก่อน โอ้ลูกเอมาแตกวายเพื่อนๆครับลูกแสงลูกเจ110 บาทต่อที่กีตาร์ลูกเจต่อเนื่องอีก10 บาทแม่งไม่ไหลต่อ อีก7หมุน อีก6หมุน ลูกเจมาอีกแล้ว แล้วก็ตามด้วยลูก10กับหน้าผี ดอกนี้ว่าไงเพื่อนลูกเคไล่5,500แล้วลูก10ต่อเนื่องอีกติดวายมาดอกนี้แม่งเอ้ยไม่ไหลต่อครับทุกคนครับ หมาย 1,677 บาทนะครับตอนนี้ยอดรวมไปที่ 5,600 ครับ เหลืออีก5หมุน เอ้ยปั๊บหน่อยดิปั๊บหน่อยดิ เฮ้ยปั๊บหน่อยดิ โอ้โหเหี้ย5หมุนสุดท้ายแทบจะไม่มีอะไรเลย หมุนสุดท้ายครับ จุดจบของหน้าผี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อนๆครับโอเค นะครับก็ ถือว่ามาดีสัสๆเฮ้ยพอให้เหลือยอดทุนๆไว้ เดี๋ยวให้เหลือยอดทุนๆไว้ ไปปรับเบ็ด5 บาทอีกทีนึง โอเคนะครับก็ 1,800 เราไปจบที่ 6,000 นะครับอุ้ยครึ่งหมื่น ถือว่าดีมากนะครับต่อให้มัน จ่ายน้อยๆในรอบฟรีสปินแต่ละครั้งนะครับแต่พอรวมๆกันแล้วมันก็ มีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันไม่พูดเรื่องจริง <laughs> นะครับก็ไปครับเดี๋ยวไปต่อเกมอื่นนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทุกช่องทางของผมนะครับทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ LINE นะครับ LINE เนี่ยไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วปักหมุดเรียบร้อยเลยครับมีหน้าที่แค่กดเข้าไปอย่างเดียวครับเพื่อนๆครับอ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ